เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับท่านผู้ชมก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิว GTA San Online บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ ZeeThree City นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะให้ท่านผู้ชมดูกันนั่นเองแบบคร่าวๆภายในเซิร์ฟเวอร์เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะครับเราก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เป็นครั้งแรกเราจะมาเกิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวสำหรับจุดเกิดก่อนเลยละกันนะฮะ เกิดมาปุ๊บนะครับจะมีของขวัญเด็กใหม่อยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ให้เรานะครับกดปุ่ม N เพื่อรับปุ๊บเรียบร้อยนะครับจะได้เงิน สองหมื่น บาท แล้วก็รถฟรีหนึ่งคันนะครับก็คือรถ Faggio แล้วก็ เลเวลด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไรเนี่ยจัดอันดับอ่ะ เดี๋ยวดูซิอ๋อจะมีสำหรับอันดับผู้เล่นนะตรงนี้ก็สามารถมาดูกันได้เนาะโอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ยของแต่งตัวอ่าสามารถซื้อของแต่งตัวได้นะครับเฮ้ยราคาถูกมากนะฮะ หนึ่งพัน เองท่านผู้ชมดู อ๋อทุกอย่าง หนึ่งพัน บาทเลยนะเฮ้ยสำหรับใครที่ชอบการแต่งตัวเนี่ยมีร้อยกว่าชิ้นเลยนะฮะของแต่งเยอะมากนะฮะท่านผู้ชมโอเคสมมติผมอยากจะได้เป็นอะไรดี เพลิงทมิฬ หมวกลาวาหมวกลาวาแล้วกันนะหรือไงดี หมวกลาวาแล้วกัน หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยโอเคเราสามารถกดใช้ยังไงอ่ะน่าต้องกดปุ่ม Y ป่ะนะครับอ่าปุ่ม Y เราสามารถเปิด เมนูทางลัดตรงนี้มาได้นะครับคือสามารถดู stat อ่า inventory ก็คือกระเป๋านะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็น donate แล้วก็ จี พี เอส แล้วก็ help อันนี้น่าจะเป็นช่วยเหลือนะครับท่านผู้ชมโอเคอ่าสมมติอยากจะใส่นี่คือในกระเป๋าใช่ป่ะนี่ไงหมวกลาวานะครับใช้ นี่นะครับจะได้หมวกมาเห็นไหม อ่าซึ่งมันทับกันเพราะว่าตัวละครมันมีหมวกอยู่แล้ว <laughs> อ่าเราสามารถทับถอดชุดได้ด้วยนะมันบอกถ้าหากว่าเราไม่อยากจะใส่นะครับ ปึ๊บโอเคนะครับหมวกมันก็จะออกไปเนาะโอเคสำหรับใครที่อยากจะซื้อก็มาซื้อกันได้เนาะอ่าโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้มีอะไรอีกมี เอ ที เอ็ม โอเคแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าเนาะเราสามารถ slash buy ได้นะผู้ชม อ่านี่นะครับสามารถซื้ออาหารต่างๆได้นะครับมีกัญชาด้วยบ้องกัญชา อ่าแล้วก็เบียร์อะไรอย่างนี้นะครับผมมีน้ำโออิชิด้วยมีลาบก้อยด้วยโอ้โห มีครบเลยนะครับเนี่ยกัญชาก่อนเลยแล้วกันนะไม่ต้องพูดมาก <laughs> ใช้ยังไงวะ กัญชาใช้ อ๋อคุณไม่มีกัญชาต้องมีกัญชาด้วยอ๋อซื้อแค่บ้องมานะครับ <laughs> โอเคนะครับอ่ะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อจุดเบิกรถอ่าสำหรับแพทย์นี่หว่าเราไม่ใช่แพทย์นี่หว่า <laughs> โอเคนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้มีบัตรทำงานด้วยนะครับผมอ่าโอเคกดปุ่ม N นะครับนี่นะครับผมจะมีบัตรทำงานนะครับคือถ้าเราไม่มีบัตรเราจะไม่สามารถทำงานได้เนาะนี่นะครับเห็นไหมครับ บัตรทำงานเก็บไข่อีเตอร์ใบละสองร้อยบาททั้งนั้นเลยนะครับนี่ทุกอย่างนะครับทุกอย่างสองร้อยบาทเนาะสำหรับทุกงานนะอ่าแล้วก็ด้านหน้านี้มีอะไรเนี่ยอ่าเป็นการไปคอนเสิร์ตอ่าอันนี้น่าจะ warp ไปคอนเสิร์ตเลยเหรอโอเคมีตรงไหนอีกที่ผมยังไม่ได้รีวิวอ๋อนี่ไง quest นะโอเคเดี๋ยวเราลองทับรับ quest ดูนะครับดูซิมี quest อะไรให้ โอเคนะครับสำหรับอ๋ออันนี้เป็นเป็นของรางวัลนะ อ่าสำหรับใครเลเวลสามก็จะได้รับ coin ฟรีหนึ่งร้อย coin เลยนะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้เลเวลห้าก็จะได้เงินสดต่างๆนะครับ อ่าดีสุดก็จะเป็นมีดมีสนับมือต่างๆนี้ด้วย อ่านะครับท่านผู้ชมสามารถ อ่าฟาร์มเลเวลกันได้นะฮะ อ่าโอเคนะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากดปุ่ม Y นะครับแล้วก็ดูที่ จี พี เอส หน่อยนะครับว่ามีงานอะไรบ้างนะก็จะมีงานถูกกฎหมายที่นะครับเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับงานถูกกฎหมายของเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะโอเคแล้วก็งานผิดกฎหมาย นี่นะครับงานผิดกฎหมายก็จะมีกัญชาจกปูนต่างๆนะครับจกสายไฟเนาะขนยาอะไรอย่างนี้นะครับมีครบเลยนะครับ โอเคแล้วก็สถานที่ทั่วไปนะครับก็จะมีอ่าเป็นพวกอู่อะไรต่างๆนะจุดทำใบขับขี่ตลาดเซิร์ฟเวอร์นะฮะ อ่ามีจุดเปิด story ด้วยนะฮะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสถานที่แต่งงานก็มีเนาะก็เดี๋ยวเราจะทำอะไรดีท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูตลาดเซิร์ฟเวอร์กันไหมอ่าร้อยกว่าเมตรเองนะครับใกล้ๆ นะเดี๋ยวเราไปดูตลาดเซิร์ฟเวอร์กันหน่อยนะครับเอ่ออ๋อฝั่งนี้มีจุด เบิกรถด้วยเหรอเนี่ยใช่ปะ นี่ไง garage เรียกรถนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเติมน้ำมันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ล่ะ อ๋อจุดซ่อมนะท่านผู้ชมจะมีเป็น garage นะสำหรับซ่อมอ่ามีซ่อมมีเติมน้ำมันมีอะไรครบเลยนะครับเกี่ยวกับรถเนาะโอเคเดี๋ยวเราเรียกรถก่อนแล้วกันนะฮะโอเคนี่เราได้รถฟรีมาเห็นไหม อ่าโอเคนะครับกด ขึ้นไปเลย โอเคแล้วเราก็สามารถกดอ่า engine นะครับผมคือสตาร์ทรถเนาะ โอเค ไปนะครับนะโอเคแล้วขับมาเลยครับผมนี่เป็นตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ โอเคเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะท่านผู้ชมสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะเนี่ยมีระบบเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมเลยเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับตลาดกลางก็จะมีของให้ขายแบบประมาณนี้เลยเนาะเต็มเลยนะครับผม โอ้ผมเห็นหุ่นนี้ผมเห็น <laughs> นึกถึงอาจารย์แดงนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดี ไปทำงานสักงานไหมท่านผู้ชมนะครับผมคลิปนี้จะได้ไม่สั้นเกินไปนะครับ อ่าอันนี้อะไรเนี่ยเปิดไฟด้วยแล้วกัน โอเคอ่ามีปั๊มเรื่องนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปหางานทำสักงานไหมแต่ก่อนที่เราจะไปทำงานเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องซื้อบัตรทำงานก่อนเนาะซึ่งงานเนี่ยเดี๋ยวเราลองทับ จี พี เอส ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ลืมเปลี่ยนภาษาอีก โอเคสำหรับ อาชีพเดี๋ยวทำเป็นอาชีพถูกกฎหมายแล้วกันเนาะแล้วก็ เป็นงานอะไรดีอะ
ฮัลโหลครับ
โอ้เสียงเข้ามาแหลกเลยสวัสดีครับพี่
พี่เล่นนานยังครับ
เพิ่งเข้ามาเล่นเลยครับผม อ่าแล้วนี่ไปทำงานอะไรดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ อะไรเดี๋ยว
ใหม่ก็เป็นอะไรวะน่ะ <laughs> เขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันนะเขาเพิ่งเข้ามาเล่นโอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมว่านะฮะ ซื้อบัตรก่อน ง่ายๆ ซื้อบัตรก่อนนะครับ พี่ลองมาซื้อบัตรก่อนสิพี่มันมีบัตรให้ซื้ออยู่นะ เอาเป็นงานนั้นดีไหมเก็บไข่อีเตอร์เนี่ยผมงงมากเป็นงานอะไรเนี่ยเก็บไข่อ่ะลองดูว่าผมสองร้อยโอเคเดี๋ยวเราลองไปทำมันดูซิว่าไอเก็บไข่อีเตอร์นี่มันคือยังไง <laughs> นะโอเคก็ จี พี เอส ไปนะครับ ที่ถูกกฎหมายนะครับ นี่เก็บไข่อีเตอร์ ก็ เก้าร้อย กว่าเมตรนะครับ อ่า จะเป็นงานที่อยู่ตรงนี้เด้อ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ ZeeThree นะครับท่านผู้ชม ก็คือเข้ามาเล่นกันได้เนาะสำหรับในมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ มือถือก็มีลิงก์ต่างๆให้โหลดครบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ พี เค Data โอ บี บี ต่างๆนะครับผมมีตัวไลท์ตัวเต็มครบเลยนะครับ นะ โอเคครับผมเรามาบริเวณชายหาดเนาะ เก็บไข่อีเตอร์ชายหาดเหรอ นั่นไง เฮ้ยมันมีชายหาดอยู่ท่านผู้ชมดูการแต่ง map ก็ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมดู เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าไข่อีเตอร์คืออะไรอ๋อนั่นไง น่าจะได้ ได้ของเหรอ ลองดูสิ นี่ไงไข่อีเตอร์กด N เพื่อก้มเก็บอ่าโอเคนะครับผม งานนี่แปลกๆ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมจริงๆงานมีเยอะมากอย่างที่เห็นเลยนะครับใน จี พี เอส เนาะโอเคเฮ้ยนี่ไงได้รับไข่อีเตอร์นะแล้วเราต้องทำไงอ่ะเปิดไข่ได้ปะ ใช้ นี่ไงอ๋อมันต้องไปจำหน่ายที่ จี พี เอส นะฮะโอเคนะครับก็คือไข่อีเตอร์เนี่ยเราสามารถเอาไปขายได้นะฮะโอเคก็ ชิวๆครับผมสำหรับงานเนาะ เห็นไหมครับ ตกแต่ง map ก็ถือว่าสวยมากเลยนะท่านผู้ชม คือมันจะมีไข่อยู่ตามชายหาดนะท่านผู้ชมเนี่ยแล้วก็มาเก็บนะ เห็นปะ ก็จะได้รับไข่อีเตอร์ครับเดี๋ยวเราไปขายดูเนาะโอเคกดสตาร์ทรถแล้วก็ไปเลยครับผม นี่นะครับแล้วก็มันมีคนมาทำงานนี่ด้วยอ๋อนี่งานเก็บหอย ใช่ปะนั่นไงคุณอ่าอะไรเนี่ย คุณบูสเหรอ เออคุณบูสก็มาดูงานเก็บหอยด้วยนะฮะ เขามาทำงานเก็บหอย โอเคเดี๋ยวเราเอาไปขายเลยน่าจะขายที่ตลาดกลางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมก็จะทำให้ดูแค่นี้หน่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับงานภายในเซิร์ฟนะครับมีงานเยอะมากให้เราทำนะท่านผู้ชมใครที่อยากจะทำอะไรก็เข้ามาทำในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ZeeThree นะครับสำหรับหน่วยงานก็น่าจะมีรับอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เนาะใครที่แบบอยากจะเป็นตำรวจหมออะไรอย่างนี้นะครับผมจะลองมาติดต่อทางเซิร์ฟเวอร์ดูได้นะฮะโอเคเรามาถึงกันละ นะครับปึ๊บ อันนี้เป็นตลาดกลางเนาะโอเค เข้าไปขายไข่อีเตอร์กันเลยมาขายที่ไหนครับเนี่ยนี่ไงไข่อีเตอร์ กดปุ่ม N ไข่อีเตอร์ห้าสิบบาทโอเคนะครับผม ก็ได้มาหกสิบนะ เออเรามีขายต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเนาะท่านผู้ชมสำหรับงานนะ อ่าการจะทำงานครั้งหนึ่งเราก็ต้องเสียเงินในการทำงานด้วยนะอ้าวรถรีแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้จุดเกิดพอดีนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาซื้อของแต่งสักหน่อย อ่าจะแต่งตัวสักหน่อยมีหมวกเยอะมากนะครับมีแว่นด้วยอ่าเอาเป็นแว่นสีแดงแล้วกัน อ่ะมาใช้ดูสิ อ่าแว่นแว่นสีแดง น่าไงใส่แว่นด้วยโอ้โคตรเฟี้ยวท่านผู้ชมนะชิ้นละพันเองนะครับถูกๆนะ อ่าแล้วก็ภายในเซิร์ฟเวอร์ก็คือ อ่าใครอยากจะเข้ามาเล่นเนาะคือแบบสายฟรีก็อยู่ได้นะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือมีอะไรต่างๆให้เราทำแบบเยอะมากโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับงานก็มีให้ทำเยอะมากแล้วก็ การจะทำงานเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมาซื้อบัตรตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เผื่อใครลืมนะฮะย้ำไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับก็สำหรับเซิร์ฟ ZeeThree นะครับผมสามารถโหลดเข้ามาเล่นกันได้นะครับทั้งในมือถือและ พี ซี นะครับนะก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ ZeeThree City กันเยอะๆนะครับ